สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกนะคะว่า ย่าก็มารับ ยานะคะที่อนามัย ความดันนะคะ ความดันวันนี้นะคะก็ ร้อยสามสิบหก ก็ ปกติ นะคะ มากับคู่ใจนะคะ มอไซค์สกูตเตอร์ ไฟฟ้า กลับบ้าน เดี๋ยวย่าจะพากลับกกอกนะคะ ที่อนามัยก็อยู่ที่กกตูมนะคะเดี๋ยวย่าจะ พา เอฟ ซี กลับกกอกนะคะ เส้นทางที่กก กกตูมสู่กกอก กกอกสู่กกตูมนะคะ เอฟ ซี ไป อ่าประมาณ กกอกมากกตูมนี่ก็ประมาณ สองกิโลกว่าสองโลกว่าค่ะ มาอนามัยนะคะย่าก็มาด้วยคู่ใจนะคะก็มากับ รถไฟฟ้านะคะ ที่ ย่าได้รับมาจาก เอฟ ซี นะคะ F ผู้ใหญ่ใจบุญนะคะมอบให้ย่านะคะ ก็ ย่าก็ ติดใจแล้วค่ะ นุ่มนะคะสีแดง สีแดงนะคะ บาย กับกกอก ดูนะคะว่ากกตูมกับกกกอกจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ถึงบ้าน ตอนนี้ก็ถึง โรงเรียนกกตูมนะคะ กกตูม คือกกอกก็จะมาลงตรงนี้นะคะนักเรียนที่บ้านกกอกก็จะมาลงที่กกตูมตรงนี้นะคะ เส้นทางนะคะเส้นทางอ่าอยู่ในหลุบเขานะคะอันนี้ก็คือภูกระโล้นนะคะ ภูกระโลน นะคะเส้นทางตรงนี้ก็ภูกระโลนนะคะ จะมีสองฝากฝั่งนะคะสองฝากฝั่งจะมี ภูเขานะคะที่ย่าขับรถมา ก็มีหุบเขา สองข้างนะคะ พอดีเมื่อเช้านะคะย่าไปวัดก็เลย มา รับยาสายไปหน่อย เอฟ ซี เย็นสบายค่ะ ถ้ามาเที่ยวกกอกนี่ก็บรรยากาศ อ่าขับรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าย่าได้นะคะ ขับได้นะคะขับตรงนี้นะคะ ขับรถสกูตเตอร์ย่ามาเที่ยวได้นะคะกกอก เข้ากกตูมนะคะ กกอกสู่กกตูม สองฝากฝากฝั่งนะคะสองถนนสองข้าง จะมีร่มอ่ามีต้นไม้นะคะสองฝากนะคะเจ้า อันนี้ก็เป็นตีนเขานะคะภูกระโล้นกับภู ผาแอกนะคะคือเราจะลัดเลาะไปตามหลุบเขานะคะกกอกกกอกมากกตูมกกตูมกกอกนี่ก็จะอ่าเขานะคะเขา กลางหุบเขานะคะบรรยากาศนะคะบรรยากาศ เย็นสบายนะคะหน้านี้น่าเที่ยวมาก เที่ยวกกอกนะคะเที่ยวกกอกมีอะไรเยอะนะคะที่ เอฟ ซี ยังไม่รู้นะคะ คือเย็นสบายนะคะอากาศไม่ร้อนนะคะ อากาศไม่ร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวย่าพาเที่ยวนะคะ เอฟ ซี ขับรถไฟฟ้านะคะขับรถไฟฟ้า ขับรถไฟฟ้าเที่ยวนะคะ รถไฟฟ้าเที่ยวค่ะ สนุกมากนะคะ เอฟ ซี ได้บรรยากาศชิลๆเลยนะคะ เหมาะมากนะคะ ตอนเช้าแต่เช้าเช้าหมอกจะลงนะคะ หมอกลงหนา แต่ว่าตอนนี้ย่ามา มันจะเก้าโมงเก้าโมงแล้วค่ะเก้าโมงเช้าแล้ว อ่าถ้ามาตอนเช้าเช้านะคะหกโมงตอนพระบิณฑบาตนะคะ ก็จะได้ หมอกลงนะคะ ก็จะ อากาศจะเย็นนะคะ อากาศเย็นเย็น อากาศเย็นนะคะ หมอกลงมากนะคะ กลางคืนนี่ถ้านอนนี่เหมือนฝนตกเลยนะคะ ที่กกอกหมอกลงเยอะ นะคะแล้วบรรยากาศตอนเช้าใส่บาตรนะคะโชคโชคเขาเห็นงูค่ะ อ่ะงูที่อ่ะอยู่ข้างถนนนะคะ ย่าก็เลยโซกโซกนะคะ วันนี้ย่าจะโซกอะไรเนาะ ย่าจะได้อะไรเนาะวันนี้นะคะ บรรยากาศชิลๆนะคะ เที่ยวกกอกกกอก มีเพลงนะคะ มีเพลงน้องสาวนี่จะร้องได้ แต่ว่าย่านี่ร้องไม่ได้เพราะว่าร้องเพลงไม่เป็นค่ะรำ ถ้าฟ้อนถ้ารำนี่จะได้นะคะฟ้อนนี่จะเป็น แต่ว่าให้ร้องเพลงนี่เสียงมันจะไม่ไม่ได้ ไม่ได้เลย มาค่ะ มาเที่ยวกกอกนะคะ มาเที่ยวกกอกนะคะ เที่ยวกกอก อันนี้คือภูเหล็กไฟนะคะ ภูเหล็กไฟ ชิวๆนี่ภูเหล็กไฟนะคะ อากาศเย็นข้างทางมี ต้นยางพารานะคะ แล้วก็ต้นไม้แล้วก็ทุ่งนานะคะ ทุ่งนาต้นไม้นะคะ ก่อนจะถึงนะคะ ก่อนจะถึงบ้านลุงพล ก็มีป้ายนะคะ ป้าย กกอกนะคะ ป้ายกกอก ป้ายกกอกนะคะ อันนี้คือป้ายกกอก อันนี้คือป้ายกกอกนะคะ มาถึงแล้ว จะถึงบ้านลุงพลแล้ว อันนี้ก็ทุ่งนานะคะ ภูผาแอก ทุ่งนา อันนี้คือเข้าสู่บ้านลุงพลแล้วนะคะ ถึงบ้านลุงแล้ว อันนี้บ้านลุงถึงบ้านลุงอันนี้ห้วยปุ่งนะคะห้วยบุ่ง ถึงลานพญานาคแล้วนะแม่โสระพี ถึงบ้านแล้ว ถึงแล้วนะคะ โอเค อืม เขาทำอะไรนะคะแยกขยะ ไปบ้านนอกจะเอาขยะไปทิ้ง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ